สวัสดีมาพบกับผมแคทเกมไทย Channel ครับ แล้ว ผมมีแขกรับเชิญมาด้วยครับ ก็คือ คุณชื่ออะไรครับ
นี่ครับ
ฮะคุณชื่ออะไรครับ ผมไม่ได้ยิน
ดี้ครับ
ฮะ
บัดดี้ครับ
บัตตี้เหรอครับเออครับ
เป็นเพื่อนครับเพื่อนกันครับ
คุณพาทัวร์หน่อยครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับโผนะครับ
แล้วไงครับ <laughs> กดสิครับ
ทุก1 วันครับ
กดดิ กด กดไม่ได้ ออกไป
กดไม่ได้
เอากดไม่ได้วะเออได้ละ เนี่ยโพครับ โพทานครับ ตรงนี้คืออะไรครับ อ้าว
เอาปืนครับ
ไปหาย อ้าว คุณ อันนี้คืออะไรครับ 3 ตัวนี้
อ๋อก็เป็นแลกของครับ แล้วคุณจะบังทำไมครับ
เป็น อาบังครับ มันคือหน้าอาบังครับ อาบังขายถั่วครับ
เอาไปใช้อยู่
อาบังขายถั่ว อันนี้ก็คือที่แจกของครับ
ขายถั่ว
อ้าว แขกรับเชิญมานี่ครับ
เอาแล้วอันนึงหายไปไหนครับหมวกหาย
อ้าว
กำ
แป๊บนะครับ เออ หมวกจริงด้วย เดี๋ยวผมทำก่อนนะครับ รอแป๊บนึงครับ หมวก เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหมวก
โอเคครับ
ตามผมมาครับ
ครับ
อ้าว หุย เป็นรู อันนี้ก็คือที่ซ่อมของ เอ้ย ที่ซ่อมของครับ
<laughs>
อันนี้ก็คือที่อัพ อันนี้เป็นเหยียบอัพ
เหยียบ
เวลครับ อัพเวล
อัพเบลครับ
ตรงนี้คืออะไรเหรอครับ เอ้ย เหนื่อย
ซ่อมของครับ
คุณ ผมอยู่ข้างในนี้ คุณ ผมอยู่ข้างในนี้
ยังไงอะติดคุก
ไม่ติดคุก ติดคุกอะติดคุก พาไปทัวร์หน่อยครับ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหีบเอนเดอร์นะครับ
แค่นี้เหรอครับ แล้วทำไมไม่ให้ดูตรงนี้มาครับ
มันก็มีแค่นี้นะครับ
อันนี้ก็คือไม่มีรูปปั้นครับ รูปปั้นหายกันหมดเลย มาบินกันครับบิน ตรงนี้อ่านว่าอะไร
โอ้โห นี่คือ shop ครับ shop ครับ
เขาพาไปดูวอปแล้วพูดด้วยนะครับอันนี้คืออะไรครับสามอันนี้
โอ้แป๊บหนึ่งครับ อันนี้คือโพนะครับอันนี้คือโพถ่านหินครับ อันนี้ก็
โพเดมอน
โพ lapis ครับ
โพเดมอน
อันนี้เป็นโพ diamond ครับ
20,000นับแพงมาก แต่ผมซื้อได้ เพราะเงินผมไม่มีจำกัด อันนี้ขายที่แอดมินหมดเนี่ยหมดนี้ต้องขายที่แอดมินครับ แล้วคุณทำไมคุณชอบทำแบบนี้ครับ คุณเป็นอาเบะตุยตูดเหรอครับ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยมาดูข้างบนกันครับไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้มาอัดเล่นๆนะครับอ้าว มาดูตรงนี้กันครับไม่มีอะไรเลยครับ
ก็ไม่มีอะไรครับ
แล้วมึงจะตามมาพ่องมึงครับ ไอ้นี่มันตามมาพ่องเหรอ นี่ค้างแม่ง โหเกือบแล้ว <laughs> มากันครับตามมา คุณ แอดมินเยอะมากเลยเซิร์ฟนี้
ใช่ มี5 คนเลย
มาไปพาไปไหนกันครับอันนี้คืออะไรเหรอครับ
อันนี้ก็ spawn ครับไป spawn ซอมบี้พวกซอมบี้ครับ
สปาวบ้าอะไร ไปตีมอนมอนก็คือซอมบี้พวกเนี้ย
ก็ไปตีมันนะครับ
ไปกันครับ
spawn พวกซอมบี้ครับ
ไปกันครับ
อ้าวผมไปไม่ได้มาแล้วครับ
มาสิ
กำ
กำอะไรเหรอ
มันทำไมกลับ
คุณมายังเหรอครับ
นี่ครับผมอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ไหนวะ
ข้างหน้าตีมอนเนี่ยครับ
ไหนวะไม่เห็นจะมีเลย อยู่ไหนเนี่ย
ผมเข้ามาแล้วครับเข้ามาในตีมอนแล้วครับ นี่ครับ
ทำไมไม่เห็นตัววะอ๋อนี่ไง อันนี้คือตีมอนนะครับ
แล้วก็จะมี spawn creeper นะครับ
อันนี้คือ
spawn แมงมุมครับ
พริกกับ มันทำผมไม่ได้
ซอมบี้
แล้วผมเป็นเกมโหมดครับ
มีที่ซอมบี้ครับ
มานี่
มันทำอะไรเราไม่ได้
อัดแค่นี้พอไปกลับสปาว
โอเค โอ้เซิร์ฟสวยดี
มายังครับ
มาแล้วครับอยู่ด้านบนเนี่ยครับ
จบ มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่นี่นี่ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกด ไลค์กดติดตามกด อะไรไม่รู้ครับกดไปด้วยครับบาย